ภาพที่ 1 ทีมช่างได้ทำการเปิดฝาตู้กดน้ำเย็นน้ำร้อนยี่ห้อ poseidon เพื่อตรวจสอบระบบภายในและทำการเปลี่ยนไส้กรอง เราจะเห็นเครื่องทำน้ำเย็นรุ่นนี้เปิดฝาด้านล่างออกมา เผยให้เห็นระบบกรองน้ำภายใน เราก็จะพบกับไส้กรองน้ำชุดเก่าที่ใช้มานานแล้ว วางเรียงกัน 5 ขั้นตอน ซึ่งไส้กรองน้ำที่ใช้ไปนานๆ จะเริ่มอุดตัน ทำให้ประสิทธิภาพการกรองลดลง และอาจทำให้มีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในน้ำ ดังนั้นเราควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำทุก 6-12 เดือน หรือตามสภาพการใช้งาน เพื่อให้น้ำสะอาดและปลอดภัยต่อการดื่ม ภาพที่ 2 ทีมช่างของเราก็ได้เปิดฝาแท้งน้ำด้านบนของตู้ทำน้ำเย็น เพื่อตรวจสอบภายในถัง เมื่อถูกเปิดออกมาแล้วเราก็จะเห็นน้ำที่ผ่านการกรองสะสมอยู่ด้านใน เราจะเห็นว่าน้ำในถังดูใสก็จริง แต่ก็ยังคงต้องทำความสะอาดเพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรค และสังเกตดูว่าตัวลูกลอยที่ใช้ควบคุมระดับน้ำยังคงอยู่ในสภาพดี โดยถังพักน้ำเนี่ยเป็นจุดที่อาจจะมีแบคทีเรียสะสมมากที่สุดหากไม่ได้ล้างเป็นเวลานาน เนื่องจากคราบตะกรันและเมือกจุลินทรีย์อาจก่อติดอยู่ภายในถังตู้น้ำ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำดื่มได้ ภาพที่ 3 เป็นภาพของไส้กรองน้ำชุดใหม่ ที่ทีมช่างของเราได้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว ประกอบด้วย 5 ขั้นตอน สังเกตว่าไส้กรองแต่ละตัวนั้นจะมีสีและฉลากที่แตกต่างกัน เพราะว่ามีหน้าที่ในการกรองไม่เหมือนกันนั่นเอง ดังนั้นการเปลี่ยนไส้กรองน้ำตามลำดับที่ถูกต้องมีความสำคัญมาก เราจะไล่ตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 จนถึงขั้นตอนที่ 5 ให้ฟัง ขั้นตอนที่ 1 คือ Sediment Filter หรือไส้กรอง PP เป็นฉลากสีเหลือง ทำหน้าที่กรองตะกอน ฝุ่น ละออง กำจัดสิ่งสกปรกขนาดใหญ่ เช่น ฝุ่น ทราย และสนิมเหล็กที่มากับน้ำ ไส้กรองน้ำขั้นตอนที่ 2 ก็คือ Pre-Carbon มีฉลากสีฟ้า ทำหน้าที่กำจัดคลอรีนและสารเคมี ดูดซับสารคลอรีน สารเคมี และกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในน้ำ ไส้กรองขั้นตอนที่ 3 คือ Resin Filter มีฉลากสีชมพู ทำหน้าที่ลดความกระด้างของน้ำ ลดปริมาณหินปูนและแร่ธาตุที่ทำให้น้ำกระด้าง และป้องกันการเกิดตะกรัน ไส้กรองน้ำขั้นตอนที่ 4 คือ RO Membrane ทำหน้าที่กรองเชื้อโรคและแบคทีเรีย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบกรองน้ำ ด้วยกรองไวรัส แบคทีเรีย และสารละลายต่างๆ ที่ปนเปื้อนในน้ำ ไส้กรองขั้นที่ 5 คือ Post Carbon ซึ่งมีฉลากสีม่วง ทำหน้าที่ปรับรสชาติของน้ำให้ดีขึ้น ดูดซับสารอินทรีย์ตกค้าง ทำให้น้ำดื่มมีรสชาติดีและสดชื่น ภาพที่ 4 คือทีมช่างกำลังเทน้ำส้มสายชูลงไปในถังของตู้ทำน้ำเย็น เพื่อกำจัดคราบตะกรันและสิ่งสกปรกที่อาจสะสมอยู่ โดยน้ำส้มสายชูที่ใช้เป็นแบบบริสุทธิ์ ปลอดภัยต่อการทำความสะอาด การเทน้ำส้มสายชูลงไปจะช่วยละลายคราบหินปูนที่เกาะตามผนังถังน้ำ และน้ำส้มสายชูจะช่วยขจัดคราบหินปูนได้ดีโดยไม่ต้องใช้สารเคมีรุนแรง แต่เราก็ควรล้างออกด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย 2-3 รอบ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสารตกค้างหลงเหลืออยู่ ภาพที่ 5 ทีมช่างกำลังใช้เครื่องพ่นไอน้ำแรงดันสูง ฉีดทำความสะอาดก๊อกน้ำเย็น ซึ่งเป็นจุดที่มักมีการสะสมของแบคทีเรีย ไอน้ำร้อนจะช่วยฆ่าเชื้อโรคโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลย การใช้ไอน้ำร้อน 100 องศาเซลเซียส สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99% ดังนั้นเราควรทำความสะอาดก๊อกน้ำเป็นประจำทุกเดือน เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรค ภาพที่ 6 ทีมช่างก็ได้ใช้เครื่องพ่นไอน้ำ steamer ฉีดเข้าที่รูก๊อกน้ำร้อน ซึ่งก็เป็นจุดที่ควรทำความสะอาดด้วยเช่นกัน ภาพที่ 7 ทีมช่างของเรากำลังฉีดพ่นไอน้ำร้อนลงไปที่ถังของตู้ทำน้ำเย็นโดยตรง เพื่อทำลายเชื้อโรคและสิ่งสกปรกที่อาจสะสมอยู่ในแท้งน้ำ ซึ่งไอน้ำร้อนจะช่วยละลายคราบตะกรันที่เกาะแน่นภายในถังได้ดี ที่สำคัญการทำความสะอาดแท้งน้ำด้วยไอน้ำปลอดภัยกว่าการใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์รุนแรงอีกด้วย ภาพที่ 8 เป็นภาพของตู้ทำน้ำเย็นน้ำร้อนที่ผ่านการเปลี่ยนไส้กรองน้ำและล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับมาใช้งานอีกครั้ง สังเกตว่าตู้ทำน้ำเย็นดูสะอาดขึ้น หลังจากผ่านการบำรุงรักษา ทางเราได้มีการติดสติกเกอร์แจ้งเตือน เปลี่ยนไส้กรองน้ำครั้งถัดไป เพื่อให้ลูกค้าตรวจสอบได้ง่ายและไม่ลืมที่จะเปลี่ยนไส้กรองน้ำครั้งหน้า เกร็ดความรู้ที่ได้จากภาพนี้คือ หลังจากทำความสะอาดควรปล่อยน้ำทิ้ง 10-15 ลิตรแรก เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสารตกค้าง น้ำสะอาดจะช่วยป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียในร่างกายของเรา